หมูกระทะร้อนร้อน
มามามา มาแล้วร้อนเลย ไป นู่น
อ่ะกิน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 
กินเลยลูกกินเลย
ระวังนู่นเลย
มาทางนี้ไม่มีใครนั่ง พี่ก็เถิบมาทางนี้ก็ได้ พ่อไม่จานย่าง อ้าว เทจะเต็มแก้วเลยโดดก็กัน มันจะเป็นอย่างนี้
เห็นแม่ล้างสองแก้วไหมเหรอ
ก็สองแก้วนะตั้งนั้นแหละ พ่อให้ลูกแก้วใหญ่เราเอาแก้วเล็กกินแล้วก็ ลูกก็กินสองแก้ว
ต้องอยู่ที่
ต้องไปกิน หลานก็ไม่ไป ที่นี่แหละ โชคไม่ต้องใส่หรอกเสื้อ
ยุงกัดหลัง
วันมัน
ระวังเท้าโดนนะ
แต่มันไม่มีปูหอมอ่ะ ปูหอมทำไม มันจะเป็น
ก็หยิบมันมาเลยเนื้อหมูติดมัน
มันอันนี้เขาลองกระทะเฉยๆ
อะไร น้ำมันเขาลองกระทะ <laughs> เอาไว้กิน
จะกิน
จะกิน <laughs> ทำไมไม่ให้มันสุกดีๆก่อนมันยังไม่เหนียวนี่มัน
ชอบเองเย็นไปดู
ใช่
ยังไม่สุกไม่ดีเลย
ไม่เป็นไร
<laughs> ชอบกินมัน
ไม่ไม่เอาเนี้ยแล้วเอาอันนี้ไป นี่เหรอ
มันมีหลายๆอันก็เอาไป
เนี่ย
ไอ้เนี่ยมันจะสุกแล้วเนี่ย
วางไว้
สามชั้นไม่เอาอ่ะ
เนี่ย
<laughs>
ขูดขูด ดำๆอะ มันจะได้แดกไหมเนี่ย
ชอบกินมัน <laughs>
กินเลยอย่าไปว่าเนาะ กินอะไรก็กินไปโลด
เอาแล้วในช้อน
ช้อนตักตักตัก
ไม่มีอ่ะ
มามาสิเก็บมา
เอามาดิ
อืม
อืม นี่แหละเอานั่น กินมาวัด
มันเก็บให้พ่อแล้ว ถ้าแกกินวุ้นเส้นเอาวุ้นเส้นลงเด้อ
มาตัดมาผมยืมช้อนนั้น
ผักลงไป ผักเปื่อยเลย
ช้อนก็ตั้งหากอัน เที่ยวนั้นอะ
ส่งไปร้านมีคนกิน
อืมลงฝั่งนี้อยู่
ลงไปตีคีบไปเลย
มาวางนี่ นี่นี่
มองไม่เห็นที่บ้าน
แล้วเปิดแฟลชเลย
ฝนมันฝนตก
ไฟหน้าบ้านก็ไม่มีนะ
หึ
น้ำผัก
ไปผักพ่อ
น้ำผัก
อืมใส่ผักไอ้ใส่ผักละลายน้ำมันยังหวาน
เฮ้ยปลาเออเสียงดีนะ
ปลาเลยสองตอน
หรือซอสละเอียด
เอาไปเอา
เอาไม่แบ่งมาทางนี้เลยค่ะ
ไม่แบ่ง
เนี่ย เนี่ย
แบ่งแล้วผักให้ป่ะ ไม่แบ่งมาทางนี้เลยนะฉัน เอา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 
จุ่มลงเลย
ลวก ไม่ต้อง ย่างนะมันต้องนุ่มลวกแล้วพอสุกเอาขึ้นเลยอร่อย
ไม่ใช่
พ่อบอกไม่เอามาทางนี้เลย
เจ้าวุ้นเส้น
มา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 
ไม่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 
เราก็ตามกัน
ลงเต็มแล้วค่อยลง
พ่อตักน้ำจิ้มใส่ให้แม่อีกสักสองช้อน
อ้าว
มาหมด ถ้าไทยลงไป ก็มีทานหมดก็ไม่มีทานไม่ได้
ฮะ เนี่ย
อ๋อซื้อมาแล้ว
หนูไปซื้อมา
เสื่อมคนหรือเปล่า
ฝนตกนี่จบเลยจบ ลง
มาเด้อกินหมูกระทะนำกัน แซ่บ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  ที่มันแคบ
อืมอืม ไปกับว่ามีหนาบ้าน มามามองไม่เห็นค่ะ โซตับไปเนี่ยเนี่ยนมนม เอาไหม เพิ่งจะสุกแล้วเนี่ยสุกแล้วเอาไปเลย
เอาว่า
อืม น่าจะ
ชอบกินลวกไม่ชอบย่าง
เนี่ย ตับมันต้องลง
ชอบกินลวก
ถ้าแม่ไม่กินอ่ะ
ลวก
ลงนี้ อืม
อืม
ปลาลง
อันนี้ย่างค่ะ
ย่างแล้วแข็ง
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย
แล้วผักอีก ผักใส่
อืม
กินผักเยอะๆหุ่นจะได้ดี
คนเลือกผักไอ้ คนน้ำผัก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพ่อมันไม่มันใส่ไม่ได้แล้วมันไม่มันใส่แต่ผัก
กินผักเยอะๆหุ่นจะได้เออผักอันนี้ไม่ได้ใส่
เหรอวะ
นี่กินตามรสชาติน้ำหอม
เอาหมูกุ้งมาย่างเหร
อ๋อ
โอ้
มันไหม้หมดแล้วเนี่ยไม่มีใครกินเลย
ย่างหรือต้ม ย่างหรือต้ม
อย่าง
ไม่มีใครกินเลย
เนี่ยหนูกิน
อืม
เนี่ยเอาไปโต๊ะ โต๊ะเนี่ยเอาไปตั้งแต่ลงตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
อ้าว
มันไหม้ตั้งแต่แรก มันแข็ง
โอ้แล้วเข้าอีกจบแล้ว
มาทางนี้ป้าโต๊ะ
มันไม่พ้น
ไม่ไม่พับพับพับก่อน
ไม่ต้องพับหรอก
พัดลมพัดลมเสียงพัดลม
เอาพัดลมหน่อย
พัดลมแบบ มาเลยมาเลยลูกมาเลย อ่า
มากินน้ำกันนะ
มามามา
มามามากินน้ำกันเนี่ย
มา แซ่บแซ่บ เปิดมา
เหมือนฝนตกเลย
ใช่มันมันคนตก ให้บ้านลวก ไวกว่าเราอีก
เวอร์ เวอร์แล้ว
อืม ไฟมันเริ่มเบาเพราะว่าอะไรปะ ดูดิ
อะไร
มันไม่เบาหรอก
ของมันเยอะ ไม่ได้เอาของมันลงเยอะ มามามา
เอาวุ้นเส้นไหม
นี่ดีบุญสิ
ใช้วุ้นเส้นไหมใครกินวุ้นเส้น
ไม่ไม่ไม่
ไม่ ถ้าแกกินแกก็เอาลงพ่อแก
กุ้งไม่เอาไม่เอา ไม่กินกุ้งนะ
ให้บีไม่กินให้บีบีกินแล้ว
เอ้า
มันหลุดไง
เคี้ยวหมูอ่ะ เดี๋ยว มัน
นี่แห้ง
ไม่เอาอ่ะเนี่ยไม่กินอ่ะ
กินเลย
หายอ่ะ
ให้ให้ ลงมามัน
ผักหวานดี
ออกกินกันเลย ออกกิน
หมูเหนียวมาก
ยัง
สุกแล้ว
มีหมู
ชอบกินผัก
เอาไข่ใส่ยังอ่ะ
ใครอยู่ไหนล่ะใคร
ไข่ทุบใส่นู่นแล้ว อืมเอาน้ำมาใส่ดิน้ำก็ได้นัว ตักน้ำมาใส่
ลูกใส่ไหนล่ะ
ทุบใส่แล้วเหรอ
ลูกใส่นี่เหรอ
ก็ถูกใส่ในนั้นน่ะ
เอาน้ำมาเอาน้ำนัว
แม่เพิ่งลงมาแหละ
ตักลงมาใส่
กินไม่ทัน
ใช่กินไม่ทันเนี่ยยังไม่กินเลยเนี่ยยังไม่ได้สักคำเลย
โอเค โอเคโอเคไหม โอเคลูกโอเค
อืม
เติม ขึ้นนะ ขึ้น
อร่อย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  แซ่บแซ่บแซ่บ
ประเด็น
ไม่ชอบไปอีก
ครับ
เน็ตแม่ก็มีแต่เน็ตไปเหรอ
แบตเขาจะหมดประเด็นอะ
เน็ตเน็ตแม่แรงกว่า
เออเออ
ร้อยห้าสิบโคตรแรงไม่ไม่โดน
โทรศัพท์แม่หมด
ไหนอะ
พออีก
อ๋อของแม่ชาร์จแบต
ครับที่ไหน <laughs>
อ้าว แบตแม่หมดนะ
อ่อนแล้วไง ห้าห้า
ใช่เหรอ
แป๊บเดียว ตอนแรกเหลือยี่สิบ
อ๋อเออใช่เห็นแต่แบตแดง
มันชาร์จไวเนี้ย แบตหมดช้าด้วย
ใช่เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ
ไม่เห็นตัวที่ชาร์จแม่อันเบลเลอร์เลย
ไอ
ที่หัวมันเท่ากันทั้งสองด้านปะ
มัน จี เอ็ม มัน จี เอ็ม แบตแบต
ใช่ใช่
ใช่ปะ เหมือนของแม่หนูเลย
แบตสี่พัน
ที่ชาร์จอะ
สี่พันเท่าไหร่ไม่รู้อะ
สี่พันแปด
ไม่รู้แต่หนูไปดูรีวิวมาสี่พันมันเน้นกล้องอันเนี้ย มันกล้องหกตัว ข้างหน้าสองกล้องหน้าสองกล้องหลังสี่
เออ
พากันลง
ความจำ ร้อยยี่แปด
ในเครื่อง
อืมในเครื่องไม่ใส่
ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใส่
ไม่ไม่ต้องใส่เมมใช่ไหม
มันไม่มีให้ใส่
ไม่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 เคย
ร้อยยี่แปด
ออกมาใหม่ ออกมาเลยสองวันก็ไปซื้อ
ทำยัง เครื่องออกมาใหม่มันเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันให้เยอะ
มันต้องอัปเดตถ้าไม่อัปเดตพวกนี้มันก็ขายไม่ออกแล้วโทรศัพท์นะ
อืมขายไม่ออก
เดี๋ยวนี้ไอ้อะไรนะ แรมแรมสองก็ขายไม่ออกแล้ว
ของแม่แรมแปด
อืม แรมสองก็ขายไม่ออกแล้วโทรศัพท์ แรมแรมสองยังมาขายสามสี่พันก็ขายไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เออเต้าหู้เธอไม่กิน
กินดิ
เออ
ตอนนี้เขาเรียก
สั่งมาให้
เธอดูดิ
คนที่เขาใช้โทรศัพท์เป็นเออ เขาไอ้จะเรียกดูแรมเยอะก่อน เพราะว่ามันจะเก็บความจำเวลาโดดแอปโดดอะไรมาโดดนู่นโดดนี่
แม่ ใส่ใส่
เต็ม
ดูมันดิ
ดูดิ เต็มเลย
ใช่แม่อย่าเพิ่งใส่
แม่ใส่ใส่มันเปลืองมาก
อะไร
มัน
มันมันมาวางบนข้าง
มัน
ไฟมันแรง
บน ก็ไอ้ตรงนี้ก็จะได้ไม่ไหม้
แล้วค่อยๆใส่เดี๋ยวมันจะหมดละ
เอาเนื้อไม่เอาหรอ ใส่เนื้อไหมเอาเนื้อไหม
เอาเดี๋ยวทางนี้ไม่มีเนื้อเลยนี่
ถ่ายแล้วลงไอจีอ่ะเธอไปเอาดิเขาแบบนี้แหละ
การซื้อ การซื้อโทรศัพท์ หนึ่งคือดูแรม
น้ำอ๋อ
ใช่เพราะว่าฝนมันตก
ตากผ้า น้ำตากผ้า
หนึ่งดูแรม สองดูความจำหน่วยความจำ
แต่ยัง
แรมกับหน่วยความจำเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
นี่ไงเอาถ้วยไปสามเก้า
และจุดจุดที่สำคัญคือแบตเตอรี่
เจ็ดเก้าสาม
สอง
รหัส
เอเก้าสาม
สองห้าสองสองสามหนึ่ง
แบตเตอรี่ต้องเยอะ
เอเก้าสาม เพิ่งออกมาใหม่เนาะ
การการเรียกซื้อโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้แบตเตอรี่พันแปดสองพันจบเลยขายไม่ออกแล้วถ้าจะไม่ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ ใช้โทรศัพท์ไปถึง
ของแม่กับของพ่อใครสวยกว่า
สองชั่วโมงก็หมด
ตัวของแม่และของพ่อสวยกว่า ของพ่อบอกของพ่อบอกมันสวย
ไม่เกี่ยว